สวัสดีครับพวกเราในช่องพลายทองคำนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวเราจะพา แม่หน่อยไปปรับพื้นที่ให้พี่ทองหลังจากพี่ทอง เล่นพี่ทอง เคลียร์พื้นที่ของเราจนเละหมดนะครับเดี๋ยวเราจะไปปรับเพราะว่าอยากจะให้เขาอยู่แบบ สบายๆนอนแบบสบายๆนะครับถ้าเราไม่ปรับก็อยู่นานๆไปมันจะทำยากครับเราต้องปรับวันต่อวันนะครับ
อันนี้พรวนดินสเละเลย
ดูครับ พี่ทองพรวนดินให้เรา เคลียร์ทุกวันนะครับทำทุกวันครับตรงแถวนี้ครับ เอาไว้นานไม่ได้ครับเพราะว่าดินมันจะแข็งแล้วมันจะทำยากนะครับ
มันเป็นดินอะไรเป็นดินเหนียวใช่ไหม
เป็นดินเหนียวผสมดินทรายครับ
อันนี้เมื่อคืนใช่ไหมเนี่ย
นี่รอยเมื่อคืนทั้งนั้นเลยครับดิ
ผลงานเมื่อคืน
ผลงานเมื่อคืนนะครับนี่ ทำไมเราต้องปรับให้ทุกวันครับ ถ้าเราไม่ปรับนะครับต่อไปมันจะเป็น หลุมเป็นบ่อ ลากเขานอนมันจะ อันนี้นะครับ มันก็เหมือนคนเราครับ เวลานอนที่แบบแข็งๆ ไม่เสมอมันก็ปวดเมื่อยเหมือนกัน
อยากได้ที่นอนนุ่มๆ
นี่ถึงไม่นุ่ม แต่ก็มันแบบว่าเสมอนะครับมันเสมอ เขาก็จะนอนสบาย
วันนี้อยู่บ้านได้บ่
เพราะว่า
ฮะ ฮัลโหล
เราเลี้ยงเขาด้วย
มันอันนี้อีกแล้ว
นะ
มันเป็นอะไร
เพราะว่าเราเลี้ยงเขาด้วยใจรักนะครับ เลี้ยงด้วยรักดูแลด้วยใจครับ อะไรที่มันดีต่อเขาเราก็อยากทำให้เขานะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ มาจากเขาทั้งนั้นที่เราได้มานะครับ
ทำไมไม่ปรับข้างบนก่อน
นี่แหละเขาว่าคน
เอาตรงนี้มันก็ เรียบเสมออยู่แล้ว
ไม่รู้เรื่องครับ
เนาะ
ก็มันเสมออยู่แต่ก็อยากให้มันเสมอกว่านั้น
ตรงนี้เขาไม่ได้พรวนดินเล่นสักหน่อยเขาก็นอนตามปกติเขา
คือ จะเคลียร์ดินขึ้นมาให้มันสูงอยู่ทางนี้ครับ อย่างนี้ครับ เพราะที่ตรงนี้มัน ไม่ค่อยเสมอ
เดี๋ยวเขาก็พรวนลงข้างล่างอีก
พวกเราก็แต่งทุกวันครับแต่งทุกวัน ทำทุกวัน วันนี้เราถึงเอาไปอยู่ในป่าครับเราจะปรับพื้นที่ให้นะครับ เดี๋ยวเรา ปรับไปเรื่อยๆทุกวันนะครับ
อันนั้นนี่ไม่ใช่พรวนลงข้างล่างหมดแล้วบ่
ดินไหลลงไปข้างล่างหมดแล้ว รู้จะปรับยังไงครับดูหาที่ไปไม่เจอเขาเละไปหมดเลย
ทองประท้วง กลัวพ่อไม่มีงานทำ
สุดยอดมากครับพี่ทองของเรา จัดงานให้เราทุกวัน
ก็เลยหางานให้ทำ
นี่เราก็จะเคลียร์ ทำเหมือนที่สูงๆเป็นหมอนไว้ให้นะครับ แต่ว่าดินจะลงไปนู่นหมดแล้วครับแถวนี้ จากที่สูงๆครับหายหมดแล้ว
อ้าวไถลงทุกวันทุกวันเนาะ วันนี้ก็ไถวันหลังก็ไถมันก็เลยไหลลงไปหมด
ก็ ปรับไปเรื่อยถ้านี้ก็เดี๋ยวเราก็ค่อยลงดินใหม่อีกครับ สักหนึ่งคันรถตรงนี้ไว้ให้ ที่ให้เขานอนนะครับ
แล้วไว้ให้กระพวนเองด้วยใช่ไหม
ครับ
<laughs> เอาไว้ก็
อย่างนี้ครับ ทำ ไปตามสถานการณ์ ปรับปรุงไปทุกวัน
รอหน้าแล้งก่อนค่อยเอา
ก็ประมาณนั้นแหละโอ้โหดูครับ อย่าลงไปลึกเลย ตรงนี้ลึกเลยครับลึกเลย
เอาเทไว้เฉยๆเนาะดินยังไม่ได้ยุบเนาะไม่ได้รดน้ำไม่ได้รดอะไร
เราก็ อยากให้เขาอยู่แบบสบายเหมือนกันครับ
ดินกองสูงๆหายหมดแล้ว
ก่อนที่ พ่อแม่ FC เห็นตรงนี้สูงมากนะครับดินตรงนี้ พี่ทองจัดการไปเรียบแล้ว
เอาไปมาจะเหลือเท่าเพื่อนอยู่ใช่ไหม
ไปมาจะเสมอข้างล่างหมดแล้วนะครับ ทองบอกว่าตรงนู้นยังไม่มีดิน ทองอย่าเอาลงไปนู่น
ก็เลยจะไถลงไปให้
ไปลงไปใส่ให้
<laughs> เป็นอย่างนั้นเลยพ่อใส่ดินไม่เต็มเขาว่าเนาะ โกยไป
เหนื่อยนะครับเหนื่อยอยู่ เหนื่อยแต่ก็ต้องทำ เพราะความเป็นห่วงเขาครับเป็นห่วง กลัวเขาจะไม่สบาย เวลาเขานอนเขาจะไม่สบายตัวครับ
นี่ลองจะทำลองทำดูมา
ฮะ
จะลองทำให้ดู
โอ้ อยากช่วยด้วยโอ้
ลอง
เอาเลยครับดูเดี๋ยวเราให้เขา ช่วยเราบ้างนะครับ
ไม่ได้ทำค่ะลง
ลอง ดูนะครับ ว่าเรา อยู่ด้วยกันเหมือน เป็นครอบครัวแล้วนะครับเป็นครอบครัวเหมือนสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัว ที่เราต้องดูแลเขาด้วย
ลองดูว่าจะจับจบได้สักกี่น้ำ
ความรัก เลี้ยงด้วยรักดูแลด้วยใจนะครับ รักยิ่งกว่า อะไรเพราะว่าเป็นห่วงยิ่งกว่าอะไรเพราะว่าเขาพูดไม่ได้ แต่เราต้องสื่อด้วยใจ มองตาสื่อด้วยใจกันครับ นี่คือความเป็นห่วงเป็นใยสำหรับเขานะครับสำหรับพี่ทองของเรา แม้จะตกมันยาวนาน อาจจะมีการดุด่าตกเถียงกันบ้างสำหรับพี่ทอง ผิดใจกันบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ในใจแล้ว รักและเป็นห่วงมากๆนะครับ
เหนื่อยแล้ว
อะไรที่ว่าดีเราก็พยายามที่จะทำให้เขาให้ ดีที่สุดครับดีที่สุด ตอบแทนในสิ่งที่เขาให้กับเรามาอยู่กับเรามา
รดน้ำอีกไหมเนี่ย
เดี๋ยวเราเคลียร์เสร็จเราจะรดน้ำนะครับเพราะว่า ทำไมเราต้องรดน้ำเราอยากให้ดินมันแน่นครับดินมันแน่น ดินให้ดินแน่นเริ่มแน่นแล้วเราเวลาเรา
ดู
ทำความสะอาดทำอะไรก็ง่ายนะครับ นี่ขุดตรงนี้นี่
ขนาดอย่างนี้ยัง แถวนี้ไม่เคยโดนน้ำใช่ไหมเนี่ย
ยังเลยครับ
ยังแน่นขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย
รอ ว่าจะรอฝนตก ให้มันฝนตกมาใส่แล้วมันค่อยแน่นไปแต่ฝนไม่ตกมาสักที มันก็เลยไม่แน่นเราเลยต้องอาศัยสายยางแล้วต่อไป มารดเอาครับ
พอแล้ว
ดูครับให้ตอนนั้นอยากไปจับจอบไว้จับแล้ว
เอาลงค่ะลง
พอจับจอบแล้วบอกพอแล้วเนาะเขาว่า ยังไม่ทันเหงื่อออกเลยครับดู
ไม่ได้ ว่าจะทำค่ะลง
ยังไม่ทันเหงื่อจะออกเลยครับดู
ขอลงดูก่อนค่ะ
บอกพอแล้ว
ให้รดน้ำนะคืออยู่
ดูครับจากดินสูงๆครับหายไปไหนหมดครับ พี่ทองจัดให้เรา เคลียร์ตรงนี้ด้วยครับนี่
เพราะว่าดินยังไม่เต็ม อยากได้ไหม
เคลียร์ให้เสมอ แล้วก็จะรดน้ำ พยายามจะอัดแล้วก็เคลียร์ที่ให้เสมอตลอดนะครับเหมือนที่นอนที่เก่าตรงนั้น เราเคลียร์ทุกเช้าทุกวันเหมือนกันวันไหนที่เป็นหลุมเป็นบ่อเราก็เคลียร์พยายาม ให้เสมอท่านนานๆไปเดี๋ยวพี่ทองเหยียบนานแล้วมันดินมันแข็งมันทำยาก
เนี่ยมันจะเหลือแต่อยู่ตรงกลางที่เดินที่เหยียบใช่ไหม
ถ้าเราเคลียร์ทุกวันทุกวันก็ ทำง่ายนะครับทำง่าย เวลาเขานอนเขาก็สบายเหมือนเราครับเดี๋ยวเราก็อยาก นอนสบายๆเหมือนกัน เขาก็อยากนอนสบายๆเหมือนกันแต่เขาพูดไม่ได้เราก็ต้อง เอาอาศัยว่า เหมือนเปรียบเทียบเหมือนเรากับเขาแหละครับ ก็เลยว่าทำอะไรที่ดีเราก็พยายามจะทำให้เขาให้เต็มที่นะครับให้ดีที่สุด เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว
ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับกับความห่วงใย สำหรับเรากับพี่ทองคือครอบครัวเดียวกันอยู่ด้วยกัน ด้วยรักและห่วงใยนะครับ
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว
ก็ขอขอบคุณ พ่อแม่ซีทุกท่านทุกคนที่คอยรับชมและก็คอยเป็นกำลังใจให้เราเป็นอย่างดี ตลอดมานะครับ ก่อนจากกันก็ขอให้คุณพระคุณเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงจงปกปักรักษาคุ้มครอง พ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนะครับ
ทำไมแถวนี้ยังเป็นอัน
ขอให้ร่ำขอให้รวยมีอยู่มีกินมีอยู่มีใช้ทุกท่านทุกคนขอให้เหลือกินเหลือใช้นะครับผม ยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามในช่องของเราด้วยนะครับช่องพลายทองคำนะครับ รักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ ฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม